ก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพสามเณรกิติวัฒน์เฉลิมพล เรียนอยู่โรงเรียนบ้านน้ำตกอายุ สิบสอง ปี ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้อาตมาภาพจะมา กล่าวถึงภูมิปัญญา สุขภาพในพระไตรปิฎก สู่สังคมไทยเพื่อที่จะได้เรียนรู้เกร็ดยาภูมิปัญญาหมอพื้นบ้านตอนที่ สี่สิบหก
เฮ้ย
เก้าสิบหก
เก้าสิบหก
ตอนที่ เก้าสิบหก
ว่าด้วยเรื่องไข้ทับฤดู
ว่าด้วยเรื่องไข้ขับฤดู
ทับ
ทับฤดู
ต่อไปสาระดีๆเรื่อง
ต่อ
บอกต่อ นั่นนี่บอกวันที่ต้อง
ต่อไปจะเป็น เรื่องสาระดีๆ บทที่สอง ภูมิปัญญาสุขภาสุขภาพในพระไตรปิฎกสู่สังคมไทย ในทางสังคมวิทยาย่อมเห็นว่าการที่จะเข้าใจวัฒนธรรมและลักษณะอุปสัยของคนไทยได้อย่างท่องแท้นั้น
ของแท้
จะ ท่องแท้นั้น จำเป็นจะต้องเรียนรู้บาง บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับศาสนาที่พวกเขาจะ นับถือในที่นี้หมายถึงศาสนาของชาวบ้านทั่วไปไม่ใช่ศาสนาของ ผู้มีการศึกษาหรือ นักวิชาการศาสนา เพราะศาสนาเป็นแหล่งกำเนิดสำคัญของ พฤติกรรมที่ชาวบ้านแสดงออกมากล่าวเฉพาะพระพุทธศาสนานั้นโดยหลักใหญ่แล้วเป็นศาสนาทางจริยธรรม ที่เปิดโอกาสให้บุคคลเรียนรู้ ที่จะเข้าถึงและเข้าใจแล้วนำมาปฏิบัติในวิถีชีวิต มากกว่า ที่จะ ที่จะเป็นศาสนาในลักษณะที่เคร่งครัด กับ ตัวคำสอน ซึ่งสอดคล้องกับที่ ท่านพระพุทธทาสได้กล่าวไว้ว่าธรรมะที่แท้จริงนั้น ถ่ายทอดกันไม่ได้ ทางเสียงหรือตัวหนังสือ ยิ่งเมื่อได้ยึดมั่น ที่เสียงหรือตัวหนังสือเข้าด้วยแล้วก็จะยิ่งกลายเป็นอุปสรรคต่อการที่เข้าใจในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น ไป ไปอีกจนกระทั่ง กลายเป็นผู้เมาหนังสือหรือตำรา มีความ รู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดเพราะ ปริยัติกลายเป็นงูพิษดังที่ได้ตรัสไว้ในบาลี อล คันทูปมสูตรนั่นเอง ดังนั้น จึงกล่าวได้ว่าสังคมไทยในปัจจุบันมีพระพุทธศาสนา สายเถรวาทเป็นแกน กล่าวทางวัฒนธรรมประเพณีอันมีมีดอันมีวัดและ สถาบันสงฆ์เป็นศูนย์กลางของ ชุมชนโดยเฉพาะชุมชนชนบทมาช้านานแต่ในทาง พฤติกรรมสังคมวัฒนธรรม ไทยไม่ใช่วัฒนธรรมเดียว หรือวัฒนธรรมแข็ง เหมือนของ วัฒนธรรมใหญ่ อย่างอินเดียจีนแต่ เป็นวัฒนธรรมผสมผสาน จึงทำให้สังคมไทยมี โครงสร้างแหลม มีความยืดหยุ่นสูงมีความบูรณาการสูงดังเช่นดัง ดังเช่น ที่ดำรงอยู่ในปัจจุบันนี้
นะสมุนไพรคืนนี้เลยแล้ว คืนตั้งก่อน อันนี้สมุนไพร มาที่หนึ่ง
แนะนำสมุนไพรหน่อยครับ
สมุนไพรใน
หันมองนู้นนะถือไว้
สมุนไพรในที่นี้ก็มี เอ่อลูกใต้ใบกับว่านหอมแดง
มีอะไรอ่ะ
ลูกใต้ใบแก้
ใช่
แก้ไข้ไม่สบาย ปวดหัว
กล้องบอก หันไปมองนู้นเนี่ยมองนี่มองนู้นถือหันมาจับต้นอะไรก่อนหันไปมองกล้องไม่หันนู้นถือต้นนี้ถือไว้ เอา
มีรสขม
ผมแก้อะไร
ขมแก้ไข้เลือดดีแกล้งช่วยปรับให้
อันที่สอง
อันที่สองคือว่านหอมแดงนะโยม
ไม่รู้จักมอง
เอ่อทุกคนที่ รู้จักหรือไม่ไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรนะโยมเอ่อ
เดี๋ยวฟังอธิบายต่อ
เตรียมฟังอธิบายต่อจากท่านพระอาจารย์นะโยม
โอ้ โอ้ยมาช้าแล้ว ก็ ขอความสุขความสวัสดี จงมีแต่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ติดตามรับชมรับฟัง การนำเสนอภูมิปัญญาท้องถิ่นหมอพื้นบ้าน หรือเกล็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทย หมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ ห้าสิบหมู่เก้าตำบลบางพร้าวอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ได้นำสาระดีๆมาจนถึงปัจจุบันนี้เก้าสิบเจ็ดตอนเก้าสิบหกตอน ซึ่งอารัมภบทดังที่สามเณรลูกเณรได้เกริ่นกันนำไปแล้วว่า พระพุทธศาสนากับสมุนไพรไทยมีมาตั้งแต่โบราณกาล คนที่ได้เข้ามาศึกษาเล่าเรียน คัมภีร์ก็ได้ศึกษาเล่าเรียนและก็บางท่านก็ได้ลาสิกขาออกไปได้ช่วยเหลือสงเคราะห์ และได้เอาวิชาความรู้ไปช่วยเหลือคนในชุมชนเช่นเดียวกับปัจจุบันนี้ ในค่ำคืนนี้ก็เป็นคืนของวันศุกร์ที่ เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามพรุ่งนี้ก็เป็นวันธรรมสวนะ อย่าลืมทำบุญตักบาตรให้ทานรักษาศีลดูแลตนเอง อันเป็นส่วนประกอบของการสร้างสม บุญกุศลและการปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายใครที่มีอาการดังต่อไปนี้เตรียมสมุดปากกาไว้เรียบร้อย เตรียมสมุดปากกาไว้เรียบร้อยและก็ต้องขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังอยู่ทุกๆท่านนะจ๊ะ ที่ เข้ามารับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ก็ดีกรุณา เป็นบุญเป็นกุศลก็ช่วยแชร์ช่วยเผยแผ่สาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของทางวัดได้คนที่เข้ามาดูย้อนก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญและก็ช่วยกันน้อมนำสิ่งดีๆจดไว้จำไว้ใช้ในครัวเรือนค่ำคืนนี้ก็จะได้นำเสนอสมุนไพรยอดยาเกล็ดยาภูมิปัญญา อันประกอบไปด้วย หนึ่ง คนที่มีอาการเป็นอาการไข้ ภาษาสมัยภาษาที่จะทำความเข้าใจง่ายๆก็คือไข้ทับฤดูสำหรับท่านผู้หญิง มีอาการไข้ทับฤดูคือมีประจำเดือนมาแล้ว มีอาการปวดหัวตัวร้อนมีอาการไข้ด้วย อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นอาการไข้ทับฤดู มีเลือดมาและมีอาการไข้ปวดหัวมีอาการแทรกซ้อน ให้จดตัวยาดังต่อไปนี้ ต้มรับประทานสามวันโยมจะงักนักแล อาการที่เป็นเนี่ยสามวันก็จะ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์กินนัก ห้าวันหกวันนะจ๊ะก็หายปกติแล้วหนึ่งสมุนไพรประกอบไปด้วย ลูกใต้ใบ ชนิด เขียวก็ได้แดงก็ได้นะขาวก็ได้เขียวก็ได้คือมันมีอยู่สองชนิดต้นเขียวกับต้นแดง นะ ถอนมาล้างให้สะอาดอาจารย์โยม ถอนมาล้างให้สะอาด อาจารย์ ถอนมาล้างให้สะอาด แล้วก็หั่นหั่นหั่นทั้งหมด หนึ่งกำมืออาจารย์โยมหนึ่งกำมือ นะ หนึ่งกำมือเก็บไว้ในหม้อก่อนในภาชนะหม้อสแตนเลสก่อนสอง ที่เราเห็นอยู่เนี่ยในในถุงพลาสติกนี้ก็เรียกว่าว่านหอมแดงเนี่ยนะจ๊ะ ว่านหอมแดง ว่านหอมแดงสามหัว หากว่าไม่มีว่านหอมแดงสามหัวการใช้ก็จะไม่เห็นผลร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่านหอมแดงหากไม่มีว่านหอมแดงสามหัวก็ให้ใช้ว่านหอม ใช้หัวหอมแดงในครัวแทนนะจ๊ะโยม นะเรามีข้อสงสัยก็จะได้อธิบายไว้ แต่ถ้าใช้ว่าหัวหอมแดงในครัวอาจจะกินยาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแหละโยม นะ สองว่านหอมแดงสามหัวสามนะจ๊ะ ประหอมสามหัวหัวประหอมสามหัวนะจ๊ะโยม หัวประหอมสามหัวนะจ๊ะ หัวประหอมสามหัว นะจ๊ะ ซึ่งสมุนไพรมีมีด้วยทั้งหมดสามชนิดก็คือลูกใต้ใบหนึ่งกำมือสดสองหอมแดงสามหัวสด สามประหอมสามหัวสดสามอย่างนี้ เมื่อได้แล้วก็ทุบหั่นให้เรียบร้อยนำไปต้มกับน้ำทั้งหมดนะจ๊ะสามลิตร ต้มกับน้ำสามลิตรครึ่งชั่วโมง ต้มกับน้ำสามลิตรครึ่งชั่วโมง นะ ต้มกับน้ำสามลิตรครึ่งชั่วโมงเมื่อครบครึ่งชั่วโมงแล้ว ให้กรองเอาแต่น้ำให้กรองเอาแต่น้ำไว้รับประทาน ให้กรองเอาแต่น้ำไว้รับประทานสรรพคุณของมัน รับประทานแบบไหน ครั้งละหนึ่งแก้วกาแฟ ก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็น ครั้งละแก้วกาแฟก่อนอาหารเช้าและก่อนอาหารเย็น จะช่วยบรรเทาอาการไข้ทับฤดูเลือดมานะคนที่มีอาการไข้ทับฤดูเท่านั้นที่จะใช้ได้ในตำรับยอดยานี้ ถ้าหากว่าไม่ได้เป็นไข้ทับฤดูไม่ควรใช้ ใช้เฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องไข้ทับฤดูมีปัญหาเรื่องเลือดประจำเดือนมาและมีอาการไข้ด้วย ปวดหัวตัวร้อนทั้งหมด นะจ๊ะ ประมาณ สามถึงห้า วันอาการดังกล่าวก็จะหายปกติ น้ำที่เหลืออุ่นวันละหนึ่งครั้ง น้ำที่เหลืออุ่นวันละหนึ่งครั้งไม่เติมน้ำ ไม่พาไปใส่ตู้เย็นนะจ๊ะนี่คือ ตำรับยายอดยาเกล็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ตอนที่เก้าสิบหก เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่โยมบอกวิธีการต้มส่วนประกอบของสมุนไพรอาตมาก็ได้บอกได้น้อมนำไปแล้ว ข้อห้ามก็บอกไปแล้วว่าคนที่ไม่ได้เป็นไข้ทับฤดูห้ามนำมาต้มรับประทานนะจ๊ะโยม หากว่าหากสมุนไพรหาสมุนไพรไม่ได้ ก็ให้ไปซื้อที่ร้านค้าสมุนไพรใกล้บ้านท่าน นะหยดไว้เพราะว่าว่านหอมแดงหรือหอมแดงที่อยู่ในครัวก็สามารถใช้แทนได้ นะประหอมก็เหมือนกับต้นกระชานั่นแหละโยมใบมันราบกับพื้นหัวก็คล้ายๆกันแต่มันมีรสหอมมันมีกลิ่นหอมหัวขาวนะจ๊ะนี่คือยอดยานะจ๊ะโยม ต่อไปยอดยากันที่สองนะจ๊ะญาติโยมที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ขอให้ ร่วมอนุโมทนาด้วยการแชร์เป็นบุญเป็นกุศลแก่ผู้อื่นเพราะบางทีเรามีลูกหลานเป็นไข้ทับฤดู ไม่รู้จะทำยังไง กินยาแล้วน้ำร้อนประคบแล้วกินยาแก้ปวดแล้วยังไม่หาย อาการไข้ ยิ่งยังเท่าเดิมไม่ลดเลย ก็ลองดู ใช้สมุนไพรชุดนี้ นะจ๊ะลองใช้สมุนไพรชุดนี้อันเป็นสมบัติของชนชาติไทยเรา ที่ทุกคนเป็นเจ้าของสามารถจดและเอาไปดูแลสัง ดูแลสังคม ชุมชนในครัวเรือน ให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ แล้วการรู้วิธีการใช้ก็จะเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งเพราะว่าข้อห้ามก็บอกไปแล้วข้อดีก็บอกไปแล้ว ห้ามใช้กับคนแบบไหนใช้กับคนแบบไหนนะจ๊ะโยม นะ จะเจริญพรโยมเล็กคนรักมวยไทยนะจ๊ะมีปัญหาสุขภาพยังไงก็โทรสอบถามนะครับศูนย์หกสอง สาม สาม หก แปด เก้า เก้านะจ๊ะแล้วก็ ในวันที่สามสิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะจ๊ะเวลา สิบสามนาฬิกาหรือว่าตอนบ่ายตอนเที่ยง ร่วมกันทำบุญทอดกฐินสามัคคีที่วัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตกนะจ๊ะ การสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลสมุนไพรตอนนี้ก็ได้ดำเนินการไปเยอะแล้วนะจ๊ะใกล้จะเสร็จแล้วนะจ๊ะโยมคนที่รับชมอยู่ทางบ้านนะจ๊ะขอบคุณจำปาดะนะจ๊ะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะจ๊ะทุกๆคนนะจ๊ะแชร์แล้วสุชาติอุดมจ้า ขอบคุณมากที่ช่วยกันอนุรักษ์เพราะว่าญาติโยมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังถือว่าเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศให้คนอื่นได้รู้ว่าเรามียาดีมีของดีอยู่ในครัวเรือนอยู่ในชุมชนอยู่ในประเทศไทยเราอยู่มาช้านานแล้ว คู่กับพระศาสนาต่อไป เกล็ดยาที่สองนะจ๊ะเกล็ดยาที่สองนะจ๊ะ อ่าเกล็ดยาที่สอง เกี่ยวกับยาบำรุง ยาบำรุงเลือดบำรุงลม ยายุวัฒนะ บำรุงถุงน้ำดี ลดน้ำตาล นะจ๊ะเป็นยาดองอ่าเป็นยาดองนะจ๊ะญาติโยม เป็นยาดองสำหรับสุภาพสตรีสุภาพบุรุษ ถ้าสุภาพบุรุษก็ถือว่าเป็นยอดยายุวัฒนะ เสริมสร้างสมรรถภาพให้ร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ ใกล้ครบร้อยตอนแล้วครับอ่าใช่ใช่นะ สมุนไพรนี้มีชุดว่ายอดยาดองน้ำผึ้ง นะจ๊ะ ดูแลสุขภาพ สมุนไพรประกอบไปด้วยหนึ่ง นะจ๊ะ บอระเพ็ด บอระเพ็ดสามคืบ บอระเพ็ดสามคืบนะจ๊ะ บอระเพ็ดสามคืบเมื่อได้บอระเพ็ดสามคืบแล้ว ให้ ผ่าสองซีก แล้วนำไปลวกกับน้ำร้อนก่อน บอระเพ็ดสามคืบของโยมเนี่ยคืบแบบนี้นะจ๊ะ บอระเพ็ดสามคืบผ่าเป็นสองซีก ก็จะได้เป็นหกชิ้น นำไปลวกกับน้ำร้อนให้เรียบร้อยก่อน นำไปลวกกับน้ำร้อนให้เรียบร้อยก่อน เมื่อลวกกับน้ำร้อนเสร็จเรียบร้อยให้เอาไส้ในออก นะจ๊ะโยม เมื่อนำบอระเพ็ดไปลวกกับน้ำร้อนที่ผ่าแล้วนะจ๊ะเอาไส้ในออกเก็บไว้ก่อนแล้วก็หั่นบางๆเก็บไว้ สอง เอาขวางเสน ขวางเสน สามชิ้น นะจ๊ะ ขวางเสนสามชิ้น ชิ้นหนึ่งเท่ากับนิ้วชี้ นะยาวหนึ่งคืบเท่ากับนิ้วชี้ ฝางเสนอ่ะ สามชิ้น ยาวเท่ากับนิ้วคืบ นะจ๊ะยาวหนึ่งคืบสามชิ้นเท่ากับนิ้วชี้ของโยม แล้วเมื่อได้มาแล้วก็ผ่าเป็นซอยชิ้นเล็กๆๆๆๆเสร็จเรียบร้อย นะ ให้นำบอระเพ็ดที่ลวกน้ำร้อนแล้วสามชิ้นผ่า เอาไส้ในออกพาไปใส่ในขวดโหลไว้หั่นแล้วนะฟางเสนก็ซอยแล้วนะจ๊ะ เติมน้ำผึ้งไปหนึ่งขวด เติมน้ำผึ้งไปหนึ่งขวด นะจ๊ะโยม เติมน้ำผึ้งไปหนึ่งขวด แล้วก็ ปิดฝาให้แน่นนะจ๊ะโยมข้อขวดที่ใช้ก็คือขวดแก้วโหลแก้วหรือขวดเบญจรงค์นะจ๊ะ หมักไว้หนึ่งเดือน หมักไว้หนึ่งเดือน เมื่อหมักครบหนึ่งอาทิตย์ให้เปิดฝากวนหนึ่งครั้ง เดือนนึงก็สี่อาทิตย์กวนสี่ครั้งหนึ่งอาทิตย์กวนหนึ่งครั้งหนึ่งอาทิตย์กวนหนึ่งครั้งนะจ๊ะโยม นะจ๊ะ เมื่อครบดองครบกับน้ำผึ้งหนึ่งเดือนแล้ว ดองครบกับน้ำผึ้งหนึ่งเดือนแล้ว ให้รับประทาน ให้รับประทาน ตักมาครั้งละหนึ่งแก้วแป๊กตอนเช้าตักมาหนึ่งแก้วแป๊ก ผสมน้ำอุ่นหนึ่งแก้วแป๊ก ตักมาหนึ่งแก้วแป๊กที่ดองไว้ผสมน้ำอุ่นหนึ่งแก้วแป๊กให้รับประทานตอนเช้าตอนท้องว่าง ตอนเย็นก็ตักมาหนึ่งแก้วแป๊ก ผสมน้ำอุ่นหนึ่งแก้วแป๊ก รับประทานตอนเย็นตอนท้องว่าง จะช่วยในเรื่องอายุวัฒนะอายุอายุมั่นขวัญยืน เลือดลมเปล่งปลั่งทั้งหญิงทั้งชายผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยงาม สามบำรุงถุงน้ำดี สี่บำรุงสมถะสมถะสมณะทางเพศ บำรุงร่างกายทั้งสตรีและบุรุษได้ดีมาก ให้ร่างกายฟิตปรึก ตึง นะจ๊ะสำหรับท่านชาย นะจ๊ะเสริมสร้าง สมถะทางเพศแล้วก็ทางสตรีและ บุรุษคนที่มีปัญหาเรื่องมีสภาวะมีบุตรยาก ทั้งหญิงทั้งชายลองทำรับประทานดูคนที่แต่งงานมาแล้วนานแล้วมีปัญหาเรื่องมีบุตรยาก นะจ๊ะโยมลองทำสูตรนี้หมักไว้หนึ่งเดือนก่อนแล้วก็มาทำนะ คอยมาทำ จะช่วยในการที่ว่ามีบุตรยากจะไปช่วยดูแลเลือดลมดีฟอกเลือดดีทำให้มดลูกแข็งแรง ทำให้ท่านชายเนี่ยสมรรถภาพทางเพศดีอันนี้คือยอดยาดองน้ำผึ้ง นำมาฝากแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย เพื่อให้คนในครอบครัวมีความสุขมีความเจริญมีร่างกายแข็งแรง เพราะว่าพระพุทธศาสนาคู่กับไทยเน้นเรื่องการดูแลกายและดูแลจิตพรุ่งนี้เป็นวันธรรมสวนะอย่าลืมทำบุญตักบาตรให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา รักษา กายวาจาใจเรียบร้อยไม่คิดเบียดเบียนพยาบาทตั้งตนอยู่ในศีลห้านั่นจ้าโยม ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้หนึ่งผู้ใด แล้วก็ดูแลสุขภาพกันนะจ๊ะหากว่าไม่ทันก็ ทวนนะจ๊ะทวนมีคำถามอะไรไหมจ๊ะนะจ๊ะดูแล้วก็ จะช่วยแชร์นะจ๊ะโยมช่วยแชร์ด้วยนะจ๊ะแล้วก็ ร่วมอนุโมทนาทอดกฐินนะจ๊ะโยมวันที่สามสิบนี้นะจ๊ะเพื่อสมทบทุนสร้างโรงพยาบาลสมุนไพรตามกำลังศรัทธานะจ๊ะโยม นะ ทวน เกล็ดยาตอนที่เก้าสิบหกของ เกล็ดยาภูมิปัญญาสมุนไพรไทยหมอพื้นบ้านวัดคีรีวงศ์ในค่ำคืนนี้ตอนที่เก้าสิบหกทวนตอนที่หนึ่งทวนเกล็ดที่หนึ่งก็คือ คนที่มีปัญหาเรื่องไข้ทับฤดูคือสำหรับสุภาพสตรี ลูกหลานเหลนหลนที่มีปัญหาเรื่องสุภาพสตรีเกี่ยวกับเลือด ไข้ทับฤดูฤดูทับไข้ที่เขาเรียกกันนะจ๊ะโยมประกอบไปด้วยลูกใต้ใบเขียวก็ได้ขาวก็ได้ล้างสะอาดหนึ่งกำมือ นะจ๊ะสองหอมแดงสามหัวถ้าไม่มีว่านหอมแดงก็หอมแดงในครัวสามหัว สามว่านประหอมสามหัวเมื่อได้สมุนไพรทั้งสามอย่างแล้ว ทุบหรือหั่นให้เรียบร้อย นำไปต้มหม้อสเตนเลส นำไปต้มในหม้อสเตนเลสกับน้ำสามลิตรครึ่งชั่วโมง เมื่อครบครึ่งชั่วโมงแล้วก็กรองแต่น้ำไว้ ให้รับประทาน ตื่นนอนตอนเช้าหนึ่งแก้วกาแฟตอนเย็นหนึ่งแก้วกาแฟน้ำที่เหลือให้อุ่นไว้ จะช่วยบรรเทารักษาอาการของอาการไข้ทับฤดูมีปัญหาเรื่อง เลือดประจำเดือนแล้วก็ไข้ทับฤดูนะจ๊ะคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องไข้ทับฤดูแล้วก็เลือดประจำเดือนไม่ควรรับประทาน ประมาณห้าวัน อาการที่เป็นก็จะหายปกตินะจ๊ะโยมนะจดไว้ ข้อห้ามก็บอกแล้ว นะจ๊ะต่อไปอันที่ต่อไปก็คือยอดยาบำรุง ยอดยาดองน้ำผึ้งบำรุงร่างกาย เตะปิ๊บ ดังนักแลทั้งสุภาพสตรีและบุรุษ ยอดยาประกอบไปด้วยบอระเพ็ดสามคืบของโยมผ่าสองซีกลวกน้ำร้อนให้สุกแล้วก็เอาไส้ในออก สองฟางเสนสามชิ้นชิ้นละหนึ่งคืบเท่ากับนิ้วชี้ของโยมยาวหนึ่งคืบแต่ขนาดเท่ากับนิ้วชี้นิ้วชี้สามชิ้น ผ่าผ่าซอยซอยหรือตามไม่ละเอียดก็ได้ สามน้ำผึ้งหนึ่งขวดน้ำผึ้งเดือนหน้าน้ำผึ้งอะไรก็ได้ที่เป็นของแท้ นำไปนองดองในขวดโหลแก้วหรือเบญจรงค์ หนึ่งเดือนเปิดกวนทุกหนึ่งอาทิตย์เปิดกวน ทุกหนึ่งอาทิตย์ เมื่อครบหนึ่งเดือนแล้ว ก็ให้รับประทานครั้งละหนึ่งแก้วแป๊กผสมน้ำอุ่นหนึ่งแก้วแป๊กกวนให้เข้าด้วยดีตอนเช้าหนึ่งแก้วแป๊ก ก่อนอาหารตอนเย็นหนึ่งแก้วแป๊กผสมกับน้ำอุ่นหนึ่งแก้วแป๊กแล้วก็กวนกวน รับประทาน เป็นยอดยาอายุวัฒนะ สำหรับสุภาพสตรีและก็บุรุษเป็นการฟอกเลือดลมตามปกติ ช่วยลดน้ำมันช่วยลดความดันไขมันเบาหวานได้ด้วย บำรุงถุงน้ำดีเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเสริมสร้างสมรรถะทางเพศ บำรุงคนที่มีปัญหาเรื่องมีบุตรยากสภาวะเรื่องมีการมีบุตรยากทั้งหญิงทั้งชายลองทำรับประทานดูตามที่อาตมาแนะนำนะจ๊ะโยมก็จะประสบความสำเร็จในการดูแลสุขภาพอันนี้คือเป็นบุญเป็นกุศลที่อาตมาได้ออกมาน้อมนำมาเผยแผ่องค์ความรู้ให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้รับชมรับฟังอยู่เป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งถ้ายิ่งได้แชร์ได้ประกาศประกาศให้คนอื่นที่จดไว้ก็เป็นบุญมหาศาลเพราะถือว่าสมบัติของชาติไม่สูญหายแล้วแหละโยมให้ความสำคัญโยมได้มาเรียนรู้วิธีการทำยาทาง เพจวัดคีรีวงศ์ทาง เฟซบุ๊ก ทาง YouTube ก็ได้เรียนรู้วิธีการทำยา เราจะให้สาระดีๆ เกี่ยวกับท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่รับชมอยู่ทั่วประเทศและหลายๆประเทศที่รับชมอยู่ ยอดยาไทยดังไกลไปทั่วโลกเพราะคนไทยเราหันมาให้ความสำคัญให้การดูแลอนุรักษ์ปลูกไว้ตามชายคาบ้านปลูกไว้ในสวนอย่าฉีดอย่าทำลายนะจ๊ะยามเจ็บไข้ได้ป่วยได้หยิบออกมาใช้ ในวิธีการใช้วิธีการต้มวิธีกินจะได้เกิดประโยชน์นะจ๊ะ มีคำถามไหมจ๊ะโยม อาจารย์ ถ้าไม่มีคำถามก็ถือว่า ท้ายที่สุดนี้ ก็ ช่วยกันดูแลอนุรักษ์สมบัติชาติจากคัมภีร์ ที่อยู่ในตู้ทำคัมภีร์มีชีวิตเป็นมรดกไทยมรดกชาติของปวงชนชาวไทยทุกคน ทุกคนเป็นเจ้าของไม่ได้เป็นเฉพาะของอาตมาหรือของผู้หนึ่งผู้ใด สามารถหยิบยื่นเอาไปใช้ได้ และเมื่อครบหนึ่งร้อยตอนแล้ว นะก็จะไปคุยกับโรงพิมพ์ตอนนี้ก็พิมพ์แล้วแต่ก็กำลังรออยู่ว่าเขาจะตีราคาเล่มมาเท่าไหร่ ถ้าได้ ผลสรุปแล้วว่าราคาเล่มมาเท่าไหร่เท่าไหร่ ก็จะมาบอกประกาศโยมว่าเนี่ยตกลงไปพิมพ์แล้วหนึ่งร้อยตอนทางโรงพิมพ์เขาตกลงแล้วมาตั้งนี้เท่านี้ ก็ได้บอกประกาศให้แก่ญาติโยมญาติโยมจะได้ ว่าหนูจะเอากี่เล่มนะจ๊ะบอกก่อนว่าเราไม่ได้พิมพ์ขาย ไม่ได้พิมพ์ขายนะจ๊ะแต่จะไปคุยกับโรงพิมพ์ถ้าโรงพิมพ์บอกว่าเล่มร้อยสิบก็โยมก็ ลงขันกันคนละร้อยสิบแล้วก็พิมพ์แล้วก็แจกไปจบนะจ๊ะเข้าใจนะจ๊ะโยม จ้าเอาแล้วก็ขอทุกคนทุกท่านที่อยู่ทางบ้านจงมีความสุขมีความเจริญ อย่าได้เจ็บอย่าได้จนมีความเจริญในหน้าที่การงานสุขภาพพลานามัยมีครอบครัวที่สมบูรณ์มีความสุขอย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วยอย่าได้ทะเลาะเบาะแว้งกันช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาทรัพย์สมบัติของชาติ ให้อยู่คู่ลูกหลานของเราและอยู่คู่กับประเทศไทยเราอย่าให้สูญหายช่วยกันรักษามรดกชาติมรดกไทยภูมิปัญญาหมอพื้นบ้าน ขอให้มีความสุขมีความเจริญช่วยกันแชร์ช่วยกันดูแลกับเผยแผ่ด้วยขอเจริญพรพรุ่งนี้อย่าลืมทำบุญตักบาตรนะจ้าโยมเจริญพรจ้า